3071 ค่ะ 3071 อันนี้นะคะฐานจะอยู่ที่ 8 นิ้วครึ่งนะคะ สูงจะอยู่ที่ประมาณ 5 นิ้วค่ะ แล้วก็ความหนานะคะจะอยู่ประมาณ 3.8 นิ้วค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นงานหนังชามัวธรรมชาตินะลูกค้าค่ะพิมพ์เพอริดอทแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ช่องนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นลักษณะกระดุมคู่กระดุมคู่เป็นกระดุมแม่เหล็ก สังเกตว่าดูดดีมากนี่ ใส่อะไรได้บ้างใส่โทรศัพท์มือถือได้ ลูกค้าตัวนี้นะคะ มันจะดีไซน์ ลูกค้าสังเกตนะ ตรงนี้ดีไซน์ของเราอะทุกๆช่องนะคะ มันจะมีความแบบมีเนื้อที่ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็สังเกตนะคะซับด้านในนะคะ จะเป็นงานรังผึ้งลายเชฟการ์ดค่ะ ซับในสีแดงตัวนี้บอกเลยว่าเปื้อนยากลูกค้า ดีไซน์ดีมากนะคะ ด้านในช่องหลักจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมี1ช่องซิปด้านหลังนะคะ ใส่ของได้เดี๋ยวน้องขอลองใส่ก่อนนะกระเป๋าสตางค์ใบหนาใบ7นิ้วใส่ได้เลย7นิ้วใส่ได้เลย7นิ้วครึ่งใส่ได้ไหมมาลองกัน7นิ้วครึ่งนะคะใส่ได้เหมือนกันนี่กระเป๋าสตางค์ใบ7นิ้ว7นิ้วครึ่ง5นิ้วครึ่งใส่ได้หมดเลย6นิ้วก็ใส่ได้นะคะซับในสวยนะคะซับในอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ใส่ร่มก็ได้นะลูกค้า บางท่านบอกว่ามีร่มพกอันนี้ร่มพกประมาณ8นิ้วนะคะ ใส่ได้เลยเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ใส่กล่องแว่นก็ได้นะคะ ด้านหลังเขาจะมี1ช่องซิปอีก1ช่อง ช่องนี้อาจจะใส่เป็นกุญแจรถกุญแจบ้านคีย์การ์ดบัตรจอดรถได้เลยค่ะ ทรงสวยงามน่ารักนะคะ สายเป็นสายปรับเลื่อนได้ มีสีให้เลือกทั้งหมด3สีด้วยกัน สีที่น้องกำลังสะพายอยู่ชื่อว่าสีแทนนี่นะให้พิมพ์รหัสเลยนะคะ3071แทนค่ะ สวยน่ารัก3071ดำค่ะ และ3071ตาลค่ะ ลูกค้าชอบสีไหนนะคะ สามารถแคปได้เลยแคปได้เลยลูกค้า